สวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่ช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตนะครับ ในวันนี้เป็น อี พี สุดท้ายของบทที่ สิบ นะครับ เรื่องแสงเชิงคลื่น นะครับ ในเรื่องของแสงเชิงคลื่นเนี่ยนะครับครูก็จะต้องมาทบทวนก่อน แล้วก็จะมี เฉลยบางข้อนะครับที่พวกเราทำไป เพราะว่าโจทย์ที่พวกเราเหลือเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับครูก็เลยมาช่วยเฉลยให้นิดนึงนะครับ เราจะได้โจทย์ลดลงนิดหนึ่งแต่ถ้าทำเองได้อยากให้ทำเองนะครับ อยากให้ทำเอง อ่ะนะครับ ก็ขออนุญาตทวนนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะครับ ในแสงเชิงฟิสิกส์เนี่ยนะครับ สิ่งที่เราเรียนเนี่ยก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องอันแรกก็คือการแทรกสอดของมัน นะครับ การแทรกสอดนั้นจะแทรกสอดผ่านช่องเปิดสองช่องนะครับ หรือที่เราหรือที่เราเรียกว่าสลิตคู่นะครับ มันก็จะทำให้เกิดริ้วของการแทรกสอดบนฉากนะครับ เกิดเป็นแถบมืดและแถบสว่างสลับกัน นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แถบตรงกลางจะเป็นแถบ เอ ศูนย์ หรือเป็นแถบสว่างที่สูง แล้วก็ไล่ไป เอ็น หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ็น สอง เอ สอง ตามลำดับ นะครับ โดยที่สูตรที่ใช้ในการคำนวณเรื่องนี้ ก็เหมือนกับเรื่องคลื่นเลยนะครับ ก็สูตรนะครับ ถ้าเป็นแถบสว่างก็ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n lambda นะครับ หรือว่า d sin theta เท่ากับ n lambda นะหรือว่า d เล็ก x ส่วน d ใหญ่เท่ากับ n lambda ในกรณีที่เป็นแถบสว่าง n จะเริ่มที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นแถบมืด เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี จะเท่ากับ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda นะครับ แล้วก็ d sin theta เท่ากับ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda d เล็ก x ส่วน d ใหญ่เท่ากับ n ลบเศษหนึ่งส่วนสอง lambda ในกรณีที่เป็นแถบมืดตัว n จะเริ่มที่ หนึ่ง สอง สาม ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแปรเราก็รู้จักไปหมดแล้วล่ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว d ใหญ่นะครับ ระยะจากสลิตคู่ไปจนถึงฉากที่เราสนใจ นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว นะ d เล็กนะครับ ขนาดของสลิตคู่ นะครับ ขนาดของสลิตคู่ ส่วนตัว x ครับ ตัว x ก็คือระยะจากแนวกลางถึงตำแหน่งที่เราสนใจ เราจะสนใจแถบมืดหรือแถบสว่างก็ได้ นะครับ ตัวแลมด้ารู้จักไปแล้วเนาะนะครับ ความยาวคลื่น นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย นะครับ ตัวสุดท้ายก็จะเป็น นะครับ ตัว n ตัว n ก็จะเป็นแนวบับหรือปฏิบัติ อันนี้เราต้องไปดูจากรูปเองว่า ไอตัว n เนี่ยก็คือเลขที่ห้อยของมัน นะครับ เลขที่ห้อยของมันว่าเป็นเลขอะไร แล้วเราก็ใช้ตัวแปรเหล่านั้นล่ะมาใช้ในการคำนวณ โอเคนะครับ แต่สิ่งที่ต้องจำไว้อย่างหนึ่งในเรื่องของการเลี้ยวเบนผ่านสลิตคู่ก็คือ ระยะระหว่างช่องพวกนี้ครับ นะไม่ว่าจะเป็นระยะของช่องแถบมืดหรือแถบสว่างเนี่ยทุกช่องเลยนะครับ มีขนาดเท่ากัน เวลามันมีขนาดเท่ากันมันทำให้เราสามารถเปลี่ยนวิธีการคิดได้แทนที่แบบว่าเราจะใช้แถบมืดมาคิดเราก็เอาสู่แถบสว่างมาคิดได้เนื่องจากขนาดของช่องเนี่ยมันเท่ากันนะครับมันทำให้เราง่ายต่อการคำนวณมากขึ้นโอเคเนาะนะครับอ่ะ ก็ไปดูโจทย์นะครับก็จะเป็นการทบทวนเนาะแล้วก็จะทำให้ดูเรื่องละข้อนะครับอันนี้ครูเฉลยเป็นข้อที่สี่ให้แล้วกันเนาะนะครับข้อที่สี่ ข้อที่สี่ครับจากการแทรกสอดนะครับจากการทดลองการหาความยาวคลื่นแสงโดยวางริ้ว วางฉากรับริ้วการแทรกสอดไว้ห่างจากสลิดคู่นะครับสังเกตฉากห่างจากสลิดคู่เป็นระยะทางสามร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับก็คือตัว D ใหญ่ของเรา สามสองศูนย์ ซีเอ็ม เปลี่ยนเป็นเมตรก็ สามจุดสอง เมตร นะครับอันนี้คือตัว D ใหญ่ เขาบอกว่าระยะห่างระหว่างสลิดทั้งสองเนี่ยเป็นเท่านี้ ก็คือขนาดของสลิดคู่เรานะครับตัว D เล็ก นะครับ ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิก็สิบกำลังลบสามแล้วก็เมตร โอเคเนาะเอาทศนิยมไปฝากไว้นะครับก็เลยได้ D เป็น แปดคูณสิบยกกำลังลบห้าเมตร นะครับแปดคูณสิบยกกำลังลบห้า พบว่าเกิดแถบมืดและแถบสว่างเกิดขึ้นหลายแถบปรากฏว่าแถบมืดที่สามและแถบมืดที่ห้าห่างกันสี่เซนติเมตร มืดสามและมืดห้าห่างกันสี่เซนครูวาดรูปเพื่อความเข้าใจของพวกเราเหมือนเดิม นะครับขออนุญาตตรงกลางนี้เลยนะครับจะเป็น เอ ศูนย์ ของครู นะครับ เอ ศูนย์ นะแล้วก็ขออนุญาตไล่ไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับวาดเฉพาะแถบมืดเนาะ เอ็น สอง นะครับ เอ็น สอง เอ็น สาม นะครับ เอ็น สี่ นะแล้วก็ เอ็น ห้า นะครับอันนี้ก็เป็นแถบมืดแล้วก็แถบสว่างที่ ครูวาดนะครับขออนุญาตใส่ตัวเลขลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ แล้วก็ เอ็น ห้า โจทย์ให้มาว่า เอ็น สาม ก็คือตรงนี้ กับ เอ็น ห้า ก็คือตรงนี้ นะครับในช่วงนี้ นะครับเราวัดได้เท่าไหร่ครับ โจทย์บอกว่าช่วงนี้เราวัดได้เท่าไหร่ สี่เซนติเมตร อย่างที่บอกถ้าจะหาวิธีปกติเนี่ยต้องมาใช้แถบมืดแล้วเอามาลบกันซึ่งยากเพราะฉะนั้นครูก็เลยไปดูช่วงว่าถ้าจาก เอ็น สาม คือตรงนี้เนาะ นะครับไปถึง เอ็น ห้า เนี่ยถ้าวัดเป็นช่วงจะได้กี่ช่วงหนึ่ง นะครับตรงนี้เป็นหนึ่งเนาะสองแสดงว่าสองช่วง ครูก็เลยเปลี่ยนมาแทนที่จะคิดจากแถบมืดครูไปคิดของแถบสว่างแทน อันนี้ เอ ศูนย์ นะครับตรงนี้ เอ หนึ่ง ตรงนี้ เอ สอง ระยะตั้งแต่ เอ ศูนย์ ไปจนถึง เอ สอง เนี่ย ตรงเนี้ย มันก็ได้เท่ากับช่วงที่เขากำหนดมาเหมือนกัน ก็คือ สี่ เซนติเมตร นะเพราะฉะนั้นแทนที่ครูจะมาเอาช่วงนี้มาคิด เอาช่วงด้านบนตรงนี้เนาะมาคิดเนี่ยช่วงนี้มาคิดครูก็ไม่เอาครูก็เลยมาใช้ช่วงล่างมาคิดแทน นะก็เลยใช้สูตรของแถบสว่างได้เลย นะครับโดยที่ถ้าคิดแทนกันเนี่ยตรงเนี้ย ครูก็จะใช้เป็น เอ สอง ดังนั้นตัว n เนี่ยครูก็จะใช้เป็นสอง นะเพราะระยะตรงนี้กับตรงนี้มันเท่ากันเนาะเราใช้วิธีการเปรียบเทียบมาเลย นะครับจนให้หาความยาวคลื่นก็คือตัวแลมบดา นะครับสูตรอย่างที่บอกเราเปรียบเทียบมาแล้วเราใช้สูตรแถบสว่างได้เลย d เล็ก x ส่วน d ใหญ่ จะเท่ากับ n แลมบดา ครูอยากหาแลมบดาแลมบดาก็เท่ากับ d ถูกไหม x ส่วนด้วย n d ใหญ่ นะครับครูแทนค่าลงไปนะครับแลมบดาของครูก็จะเท่ากับ d เล็กแปดคูณสิบยกกำลังลบห้า นะครับคูณด้วยตัว x นะครับก็สี่เซนก็สี่คูณสิบกำลังลบสองอย่าลืมเปลี่ยนให้ครูด้วยเนาะนะครับหารด้วย n ในที่นี้อย่างที่บอกเราก็ใช้ n เท่ากับสอง d ใหญ่ก็เป็น สามจุดสอง แบบนี้ โอเคเนาะนะครับครูตัดตัวเลขเท่าที่ครูตัดได้ก่อนนะครับครูเอาแปดตัด สามจุดสอง นะครับมันจะได้ ศูนย์จุดสี่ ถูกไหม นะครับเอา ศูนย์จุดสี่ กับอันนี้หารกัน นะครับก็เหลือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับข้างบนก็ได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ทั้งคู่ เพราะฉะนั้นตัวเลขคิดส่วนตัวเลขเลขยกกำลังคิดส่วนเลขยกกำลัง นะครับตัวเลขที่ครูเหลือนะครับก็เป็นแลมดาข้างบนเหลือหนึ่งเนาะข้างล่างเหลือสองคูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับมันก็เลยได้ ศูนย์จุดสอง คูณสิบยกกำลังนะครับก็เป็นลบเจ็ด นะครับคูณสิบยกกำลังลบเจ็ดนะเพราะฉะนั้นหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดสอง นะครับมันจะได้ออกมาเท่ากับห้า คูณสิบกำลังลบเจ็ดนะครับตอนนี้ครูได้หน่วยเป็นเมตร แต่โจทย์ต้องการให้มันเป็นหน่วยนาโนเมตรพอเป็นหน่วยนาโนเมตรครูก็เลื่อนจุดนะครับตอนแรกจุดทศนิยมอยู่ตรงนี้ นะครับเลื่อนไปอีกสองทีนะครับก็เป็นลบแปดแล้วก็ลบเก้าย้อนไปเนาะครูก็เลยจะได้ออกมาว่า แลมดาเท่ากับห้าร้อยถูกไหมเลื่อนไปสองทีก็เติมศูนย์ไปสองตัว นะครับคูณสิบกำลังลบเก้าหน่วยก็เป็นเมตร ไอ้สิบกำลังลบเก้าตัวนี้แหละเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นนาโนซะ ก็เป็นนาโนเมตรโอเคไหมสิบกำลังลบเก้า นะครับมองเห็นเนาะนะครับอันนี้ก็เลยเป็นคำตอบของครู โอเคเนาะอันนี้คือเรื่องของการแทรกสอด นะครับเรื่องของการแทรกสอด ถัดไปหลังจากเราเรียนเรื่องการแทรกสอดเสร็จเรียบร้อยเราก็ไปเรียนต่อเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยวเบน นะครับการเลี้ยวเบนนั้นจะเลี้ยวเบน นะการเลี้ยวเบนเนาะ จะเลี้ยวเบนผ่านตัวที่เราเรียกว่าสลิดเดี่ยว นะครับคำว่าสลิดเดี่ยวก็คือมีช่องเปิดแค่ช่องเดียว นะครับมีช่องเปิดตรงนี้แค่ช่องเดียว มันก็จะไปเกิดการเลี้ยวเบนปรากฏขึ้นบนฉากขึ้นมานะครับความแตกต่างของมันคืออะไร ถ้าในกรณีที่เป็นการเลี้ยวเบน สิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ แถบสว่างกลางตรงนี้ครับแถบสว่างกลางตรงนี้ มันจะใหญ่ที่สุด แถบด้านข้างก็จะมีขนาดเล็กลง แต่ถ้าเป็นการแทรกสอดสังเกตว่าช่องทุกช่องจะมีขนาดเท่ากัน นะครับอย่างที่บอกครับที่ตรงกลางสว่างมากที่สุดเนื่องจากว่ามันเกิดการแทรกสอดแบบเสริมเนี่ยหลายครั้งที่บริเวณตรงกลาง ทำให้ ตรงกลางเนี่ยมีความสว่างมากที่สุดถูกไหมครับ ดังนั้นสูตรที่ใช้ในการคำนวณนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับแต่สิ่งสำคัญคือมันสลับกัน คือแถบสว่างของการแทรกสอดจะคล้ายกับแถบมืด ส่วนแถบมืดของการแทรกสอดจะใช้สูตรคล้ายกับความสว่าง แต่อย่างที่ครูบอกไปอีกแหละในกรณีที่เป็นการเลี้ยวเบนโจทย์มักสนใจแถบสว่างนะดังนั้นสูตรที่เราจะใช้ก็เป็นสูตรนี้ครับ d sin เซตาเท่ากับ n แลมดา หรือว่า d เล็ก x ส่วน d ใหญ่เท่ากับ n แลมดา แต่อย่างที่บอกครับแถบมืดเนี่ยตรงกลาง ตรงกลางของเรามันจะเหมือนเดิมถูกไหมตรงนี้ก็คือ เอ ศูนย์ นะครับถัดไปก็จะเป็น เอ็น หนึ่ง นะครับ เอ หนึ่ง เอ็น สอง เงี้ยไล่ไปเรื่อยๆนะแถบตรงกลางเนี่ยจะสว่างที่สุดแถบมืดที่อยู่ข้างๆก็จะเล็กๆนะครับดังนั้นโจทย์เนี่ยมักจะสนใจแถบมืดครับนะสูตรในเรื่องนี้นะแล้วก็เริ่ม n จาก หนึ่ง สอง สาม นะครับไป ดูกัน นะครับไปดูตัวอย่างขอโทษครับไปดูโจทย์บางข้อที่ครูจะเฉลยให้เพิ่มเติม นะครับเฉลยให้เพิ่มเติม อ่ะมาดูในข้อ ยี่สิบสองแล้วกัน เขาบอกว่าใช้แสงที่มีความยาวคลื่นหกร้อยนาโนเมตรแลมดาครับความยาวคลื่นหกร้อยนาโนก็ลบเก้า หน่วยเป็นเมตร นะครับตกตั้งฉากสลิดเดียวนะครับมีความกว้างของช่องเท่านี้ ความกว้างก็คือ d เล็กนะครับหนึ่ง ร้อย ไมโครเป็นลบอะไรครับ ไมโครก็คือลบ ลบ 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 ลบหกนั่นเอง นะครับเกิดการเลี้ยวเบนบนฉาก แถบมืดที่สาม ห่างจากกึ่งกลาง ก็คือ เอ็น สาม เนี่ยแสดงว่าเดี๋ยวเราแทน n เล็กเนี่ยด้วยสามเนาะ ห่างจากกึ่งกลางระยะที่มันห่างจากตรงกลางก็คือตัว x นะครับสิบสองมิลลิเมตรมิลลิก็สิบกำลังลบสามหน่วยเป็นเมตร โอเคเนาะนะครับโจทย์ต้องการหาอะไร ระยะระหว่างสลิดเดี่ยวกับ ห่างกันกับอะไรครับ กับฉากเนาะนะครับมันตกคำว่าฉากไปนิดหนึ่งครับห่างกันเท่าไหร่ นะครับสลิดเดี่ยวกับฉากห่างกันเท่าไหร่ดังนั้นก็ใช้สูตรเดิมครับเป็นแถบมืดถูกไหมนะครับในการเลี้ยวเบนก็ใช้ d เล็ก x ส่วน d ใหญ่เท่ากับ n แลมดา โจทย์อยากหาตัว d ใหญ่ นะครับก็ย้าย d ใหญ่ขึ้นไปย้าย n แลมดาลงมา d ใหญ่ของครูจะเท่ากับ d เล็ก x ส่วนด้วย n แลมดา นะครับครูแทนค่าลงไปเนาะ d ก็จะเท่ากับ d เล็ก d เล็ก หนึ่งร้อยคูณสิบยกกำลังลบหก นะครับคูณตัว x ครับสิบสองคูณสิบกำลังลบสาม นะครับหารตัว n ตัว n ในที่นี้โจทย์ให้มาเป็นสาม นะครับแล้วก็คูณด้วยตัว แลมดานะครับก็เป็นหกร้อยคูณสิบยกกำลังลบ ลบเท่าไหร่ครับ ลบเก้า นะครับตัวเลขคิดส่วนตัวเลขเลขยกกำลังคิดส่วนเลขยกกำลังหนึ่งร้อยไปตัดตัวนี้ก่อนนะครับกดไป หกไปตัดสิบสอง นะครับได้สองครั้งเพราะฉะนั้นตัวเลขของครูตัว d เนี่ยเหลือแค่สองส่วนสาม ไปดูเลขยกกำลังบ้างครับสิบกำลังลบหกกับสิบกำลังลบสาม ได้สิบกำลังลบเก้าถูกไหมก็ตัดกับสิบกำลังลบเก้าข้างล่างเลยก็หมดไปเพราะฉะนั้นตัวเลขก็คือเหลือแค่สองส่วนสาม หารแล้วได้ ศูนย์จุดหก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  ซ้ำไปเรื่อยๆก็ ศูนย์จุดหกเจ็ด ถูกไหมครับหน่วยจะได้เป็นเมตรก่อน แต่โจทย์ต้องการให้เป็นเซนติเมตรเซนติเมตรสิบยกกำลังลบสองก็เลื่อนจุดไปสองทีถอยหลังกำลังลดลง ก็เลยได้ตัว d ครับ เท่ากับหกสิบเจ็ดถูกไหมครับคูณสิบกำลังลบสองเลื่อนจุดถอยหลังไปสองครั้งหน่วยก็เป็นเมตร เราก็เปลี่ยนสิบกำลังลบสองซึ่งมีค่าเท่ากับเซนติเมตร เป็น หกสิบเจ็ดเซนติเมตรนั่นเองก็เลยได้เป็นคำตอบข้อนี้นั่นเอง โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ครูให้พวกเราได้ลองทำไปแล้วนะครับได้ลองทำไปแล้วไม่แน่ใจว่าทำหรือยังเนาะนะครับใครยังไม่ได้ทำก็ทำให้ครูด้วยเนาะนะครับอ่ะนะครับที่เหลือคิดว่าน่าจะพอทำเองได้นะครับเป็นการทบทวนสูตรให้นะครับคราวนี้แถมอีกข้อหนึ่งแล้วกันนะครับเป็นข้อยี่สิบสี่แล้วกันเขาบอกว่าให้แสงตกตั้งฉากสลิดเดี่ยวที่มีความกว้างของช่องเท่านี้ความกว้างก็คือตัว d เล็กนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกนะครับเมตร เกิดการเลี้ยวเบนนะครับบนฉากโดยพบว่าแถบมืดเกิดขึ้นได้จะเกิดบนฉากได้สูงสุดกี่แถบถามหาแถบมืดทั้งหมดมืดทั้งหมดถ้าเราจำได้นะครับการหาแถบมืดทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องหา n สุดท้ายให้ได้นะครับโดยใช้ความยาวคลื่นก็คือตัวแลมบด้าห้าร้อยนาโนก็สิบกำลังลบเก้าเมตรแถบมืดทั้งหมดแถบมืดในการเลี้ยวเบนสูตรก็คือ d sin เซตาเท่ากับ n แลมบด้าอย่างที่ครูบอกไปนะครับถ้าเราจะหาทั้งหมดเนี่ยเราก็คือจะต้องให้มุมเนี่ยตรงนี้คือตรงกลางเนาะ เอ ศูนย์ ถูกไหมมุมมันจะต้องเบนมาสุดตรงนี้เลยไปหา n สุดท้ายตรงเนี้ยว่าเป็นแถบมืดที่เท่าไหร่เพราะฉะนั้นมุมที่มันเบนไปจากแนวกลางคือเก้าสิบองศาครูก็จะได้ว่า d sin เก้าสิบองศาเท่ากับ n แลมบด้า sin เก้าสิบมีค่าเป็นหนึ่งถ้าครูอยากได้ตัว n สุดท้ายก็จะเท่ากับ d ส่วนด้วยแลมบด้านะ n สุดท้ายก็จะเท่ากับ d หารด้วยแลมบด้านะครับครูแทนค่าลงไปนะครับตัว n ของครูนะต่อมาด้านนี้ละกันนะครับตัว n ก็จะเท่ากับตัว d หนึ่งคูณสิบกำลังลบหกหารด้วยห้าร้อยคูณสิบกำลังลบเก้านะครับเพราะฉะนั้นครูขออนุญาตเลื่อนจุดมานิดหนึ่งเพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณจริงๆอย่างที่บอกเทคนิคมันแล้วแต่นะครับครูเลื่อนตัวล่างนะครับจุดทศนิยมตอนแรกอยู่หลังเลขศูนย์ตัวนี้นะเลื่อนไปข้างหน้าครับหนึ่ง สอง สามครูจะเลื่อนสามครั้งเลยนะครับเพราะฉะนั้น n จะเท่ากับหนึ่งคูณสิบกำลังลบหกหารด้วยเลื่อนสามครั้งจุดทศนิยมมาอยู่หน้าห้าก็เป็น ศูนย์จุดห้า เลื่อนไปข้างหน้ากำลังเพิ่มขึ้นถูกไหมจากลบเก้าก็เพิ่มไปอีกสามกลายเป็นลบหก นะมองออกไหมว่าทำไมครูโน้ตถึงเลื่อนไปสามครั้งนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคของแต่ละคนเนาะสิบกำลังลบหกตัดสิบกำลังลบหกดังนั้นตัว n สุดท้ายที่ครูได้ก็จะเท่ากับหนึ่งหารด้วย ศูนย์จุดห้า ซึ่งคือสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเกิด n สุดท้ายเท่ากับสอง แต่อย่างที่ครูเคยบอกไปถ้าอยากรู้แถบ มืด ทั้งหมด นะครับหรือ เราจะเรียกว่าบับทั้งหมด ก็ได้ จะมีค่าเท่ากับสองคูณกับ n ถูกปะ n เราได้มาแล้วครับสองคูณสองก็ได้สี่เพราะฉะนั้นคำตอบก็เป็นสี่แถบนั่นเอง โอเคนะครับก็คิดว่าในเรื่องการเลี้ยวเบนเพิ่มเติมให้อีกสองข้อคิดว่าน่าจะพอทำข้ออื่นได้ นะครับ อ่ะไปดูต่อไปหัวข้อถัดมาที่เราเรียนก็คือเรื่องของเกตติ้ง เกตติ้งก็อย่างที่บอกครับมันเป็นช่องที่มีจำนวนช่องมากเลยนะครับต่อช่องของเรานะครับโดยมีขนาดตั้งแต่ หนึ่งพัน ช่องถึง หนึ่งหมื่น ช่องต่อความยาวเกตติ้งหนึ่งเซนติเมตรเท่านั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นระยะระหว่างช่องเกตติ้งมันจะเล็กมาก ทำให้แถบสว่างของมันนั้นมีขนาดขยายใหญ่ขึ้น จนเราสามารถเห็นเป็น แถบสีขึ้นมาเลย นะครับเราเห็นเป็นแถบสีขึ้นมาเลยนะเกิดเป็นแถบสีลุ้งแบบนี้ครับขึ้นมาเลย นะครับถ้าเราจำได้ครับสีที่อยู่ใกล้หลอดไฟมากที่สุดนะครับก็คือสีม่วงเนื่องจากว่าสีม่วงนั้น ความยาวคลื่นน้อยที่สุดนะครับไล่ไปจนถึงสีแดงนะครับซึ่งสีแดงมีความยาวคลื่นมากที่สุดนั่นเอง นะครับส่วนสูตรของเกตติ้งนั้นเหมือนกับสูตรของการแทรกสอดทุกประการ ต่างกันที่ตัว D เราจำเป็นจะต้องหาตัว D ให้ครูก่อน นะครับโดยวิธีการหาตัว D นั้นง่ายนิดเดียวให้เราเอาความยาวของเกตติ้ง โดยส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งเซนติเมตรครูก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นหนึ่ง คูณสิบกำลังลบสองเนาะหนึ่งเซนติเมตรหารด้วยจำนวนช่องที่โจทย์กำหนดให้มาเราจะได้ตัว D เลย นะครับส่วนสูตรอื่นเราก็ใช้ได้นะครับสูตรอื่นก็ใช้ได้ปกติเหมือนกับการแทรกสอดทุกประการนะนะมันเหมือนกับสลิดคู่แต่ว่าอันนี้มันมีช่องเยอะเท่านั้นเอง อ่ะไปดูโจทย์นะครับครูก็ทำให้ดูนิดหน่อยนะครับเพื่อเราจะได้พอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้มากขึ้น นะครับอ่ะโจทย์ที่ครูจะทำให้ครูมาทำข้อที่ สามสิบสาม ให้ดูเป็นตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อ นะครับเขาบอกว่าแสงสีขาวผ่านเกตติ้งที่มีจำนวนช่องเนี่ยสองร้อยช่องต่อความยาวหนึ่งเซนติเมตรจำนวนช่องแล้วก็ให้ความยาวของเกตติ้งมามันจะทำให้เราสามารถหาตัว d เล็กได้ โดยเอาขนาดของเกตติ้งคือหนึ่งเซน หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองนะเซนติหารด้วยจำนวนช่องคือสองร้อย นะก็จะได้ตัว d ออกมามีหน่วยเป็นเมตรถ้าต้องการให้แสงสีเหลืองที่มีความยาวคลื่นเท่านี้ นะครับก็คือตัวแลมด้า นะครับเท่ากับห้าร้อย นะครับนาโนก็ลบเก้า หน่วยก็เป็นเมตรเหมือนกัน นะครับเลี้ยวเบนห่างจากแถบสีขาวแถบสีขาวก็คือแถบตรงกลาง ไอ้สีเหลืองเนี่ยเลี้ยวเบนห่างจากแถบตรงกลางที่ระยะเท่านี้แสดงว่าให้ตัว x มานะครับเท่ากับ ศูนย์จุดแปด เซนติเมตรก็สิบกำลังลบสองเมตร นะหรือเราจะเลื่อนจุดนิดหนึ่งเป็นแปดคูณสิบกำลังลบสามเมตรก็ได้เอาทศนิยมมาฝากไว้ ต้องการให้ฉากห่างจากสลิตต้องทำให้ฉากห่างจากสลิตเป็นระยะอย่างน้อยเท่าไหร่ นะครับก็คือหาตัว d ใหญ่ โอเคเนาะนะครับดังนั้นก็ไม่ได้ยากอะไรครับสูตรก็มาเลยนะครับสูตรของเราก็เป็นอะไรครับ สูตรสูตรสูตรว่า d เล็ก x ส่วน d ใหญ่เท่ากับ n แลมดา อยากจะหา d ใหญ่ก็ย้าย d ใหญ่ขึ้นไป n แลมดาย้ายลงมาเป็น d เล็กส่วนด้วย n แลมดาแบบนี้ นะครับแทนค่าลงไปในกรณีที่โจทย์ไม่ได้ระบุมาว่าเป็นแถบที่เท่าไหร่ ให้เราคิดเลยว่ามันเป็น เอ หนึ่ง เสมอ เป็นแถบสว่างที่หนึ่งเสมอ ดังนั้น n เล็กให้แทนด้วยหนึ่งในเรื่องเกตติ้งเนาะถ้าไม่บอกมาก็ยกผลประโยชน์ให้จำเลยนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็แทนค่าลงไปครับตัว d ก็จะเท่ากับ d เล็ก หนึ่งคูณสิบกำลังลบสองหารด้วยสองร้อย นะครับคูณด้วยตัว x นะครับแปดคูณสิบกำลังลบสาม หารด้วย n n ก็คือหนึ่ง แลมด้าก็เป็นห้าร้อยคูณสิบกำลังลบเก้า โอเคนะครับอ่ะเพราะฉะนั้น ทำโจทย์ต่อนะครับตัวเลขส่วนตัวเลขเลขยกกำลังส่วนเลขยกกำลัง นะครับตัวเลขก็จะเหลือข้างบนเนี่ยเหลือแปด นะครับคูณสิบกำลังลบห้า ข้างล่างเนี่ยสองร้อยสังเกตนะครับสองร้อยคูณกับห้าร้อย นะครับได้เท่าไหร่ครับสองร้อยคูณกับห้าร้อยก็ได้สิบ ศูนย์อีกสี่ตัว ถูกไหม นะครับศูนย์อีกสี่ตัวก็ได้เป็นหนึ่งแสน หนึ่งแสนของครูจริงๆก็คือสิบยกกำลังเท่าไหร่ครับ สิบยกกำลัง ห้านั่นเอง นะครับคูณด้วยสิบกำลังลบเก้า แบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเลขยกกำลังก็มาคิดส่วนเลขยกกำลังครับก็จะได้แปดนะครับคูณด้วย นะครับ ข้างบนเนี่ยนะครับครูก็ย้ายขึ้นมาข้างบนเลยเนาะนะครับย้ายข้างบนข้างบนเลยนะครับสังเกตเลขยกกำลังนะข้างบนมีลบห้า ย้ายเก้าขึ้นไป ก็เป็นสิบกำลังเก้า ย้ายกำลัง ห้าขึ้นไปก็กลายเป็นลบห้าดังนั้นเลขยกกำลังจะเป็นลบห้าบวกเก้าลบห้า ก็ลบห้ากับลบห้าเป็นลบสิบนะครับก็เหลือสิบกำลัง ลบหนึ่งนะครับหน่วยจะเป็นเมตร แบบนี้เนาะ นะครับ โอเค นะครับแต่ว่าโจทย์ต้องการเป็นเซนติเซนติก็คือสิบกำลังลบอะไรครับเซนติ ลบสองถูกไหมเพราะฉะนั้นครูเลื่อนจุดทศนิยมเนี่ยจากตอนแรกอยู่หลังเลขแปดเลื่อนถอยหลังไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้กำลังมันติดลบมากขึ้นดังนั้นตัว d ของครูก็เลยมีค่าเท่ากับ แปดสิบคูณสิบกำลังลบสองเมตร อย่างที่บอกสิบกำลังลบสองก็คือเซนติตัว d ก็เลยเท่ากับแปดสิบเซนติเมตรนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยอันนี้ก็คือเรื่องของแสงเชิงฟิสิกส์ นะครับมาพูดถึงฟิสิกส์ challenge ในวันนี้นะครับฟิสิกส์ challenge ในวันนี้จะเป็นเรื่องที่อยากให้พวกเราไปศึกษาว่าเฮ้ยจริงๆแล้วนอกจากเกรตติ้งที่เรามองเห็นเป็นสีรุ้งนอกจากปริซึมที่เราเห็นเป็นสีรุ้งแล้วเนี่ยจริงๆมันยังมี สิ่งในชีวิตประจำวันบางอย่างที่เรามองเห็นเป็นสีรุ้งเหมือนกันนะครับยกตัวอย่างเช่นอันแรกที่ครูจะให้ดูเลยก็คืออันนี้ครับ เป็นฟองจากลูกโป่ง นะครับฟองจากลูกโป่งเนี่ยนะครับเกิดสีแบบนี้ได้ยังไง อันนี้คือสิ่งที่ครูอยากรู้ฟิสิกส์ challenge นะวันนี้นะดังนั้นเลขที่หนึ่งถึงสิบสี่ของแต่ละห้อง นะครับไปดูมาว่าฟอง สบู่เนี่ยมันเกิดสีได้ยังไงโพสต์ลงมาใต้คลิปนี้ นะครับอย่างที่บอกครับมันเหมือนกันไม่ได้เพราะคำพูดเป็นคำอธิบายของเราเอง นะครับอันนี้ครูให้ทุกคนเลยเนาะอันที่สองการเกิดสีรุ้งบนแผ่นซีดีนี่เคยเห็นเนาะนะครับเป็นแผ่นซีดีก็มีสีรุ้งเหมือนกันนะครับคนที่จะไปหาคำตอบและโพสต์ลงมาใต้คลิปก็คือเลขที่ สิบห้าถึงยี่สิบแปด นะครูอยากรู้ว่าบนแผ่นซีดีนั้นเกิดสีรุ้งได้อย่างไร นะครับเกิดสีรุ้งได้อย่างไรโอเคไหมนะครับสิบห้าถึงยี่สิบแปดและสุดท้ายมีอัญมณีประเภทหนึ่งครับที่เห็นเป็นสีสันแวววาวเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็คือโอปอ นะครับครูอยากรู้ว่าสีที่เกิดขึ้นบนโอปอโอปอเกิดขึ้นได้ยังไง คนที่จะไปหาคำตอบในฟิสิกส์ Challenge ก็คือเลขที่ ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบ นะครับ แล้วก็โพสต์ลงมาใต้คลิป นะ โพสต์ด้วยความเข้าใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราต้องไปอ่านมาก่อน แล้วสรุปเป็นใจความของเรา แล้วค่อยโพสต์ลงมา โอเคนะครับ ฟิสิกส์ Challenge วันนี้นะครับ แล้วก็จบนะครับสำหรับแสงเชิงคลื่นไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ